ของนูนูเนี่ยอาจจะเสียเวเรสไป ซึ่งก็ไม่ใช่ตัวหลักของเขาสักเท่าไหร่
นะครับคือก็เป็นตัวที่ทำได้ดีแต่ว่าอาจจะในปัจจุบันนี้เราจะมักจะเห็นอย่างเฉพาะในซีรีส์เมื่อวานที่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดเจอกับพอสเบคอนเนี่ยนูนูจะเล่นเป็นตัว set up ง่ายๆ ถ้าเป็นส่วนใหญ่เลยไม่ต้องแบบเน้นรวย แต่ว่ามี damage ในตัวมีสามารถไปเล่นกับเพื่อนได้ตั้งแต่แรกๆเลยอย่างอิกนิสอย่างคริกซี่อย่างดีเรกอะไรพวกนี้นะครับ ซึ่งเกมนี้พอเป็นเวเรสเองจริงๆก็ทำตามหน้าที่แล้ว แต่สุดท้ายก็นั่นแหละครับ อย่างที่เห็นมาก็เป็นเรื่องของ ความผิดพลาดในเกม ความเรียกว่าความเฉียบคมของแต่ละคนแล้วกันนะครับในเกมที่แล้วถือว่าเป็นความนิ่งของทาง bazaar Gaming ด้วยที่กล้าจะเล่นในจังหวะ ที่แบบนั้น แต่ว่าคราวนี้ไม่มีอลิสละ
ครับผม
ไม่สามารถใช้อลิสได้แล้วนะครับ แล้วก็โวคาที่มักจะเห็นดีฟ็อกเซนเล่น ก็ไม่มีด้วยเหมือนจะเป็นไพ่ลับอ่ะเป็นไพ่โจ๊กเกอร์ของเขานะครับ ก็ไม่มีแล้วด้วยอีกหนึ่งตัวนะครับ รวมถึงทางด้านของยีนานะครับอีกหนึ่งตัวด้วย
เปิด ใช่เปิดมาแบบเซอร์ไพรส์แต่ว่าการลงทุนของบาซ่าก็ได้ความสำเร็จกลับมา
ถูกต้อง
ตรงนี้เนี่ยก็คิดว่าเนี่ยกำไรอยู่แล้วแหละเนี่ยต่
ใช่ยังไงก็คุ้มค่าแหละ
อให้เลือกตัวอะไรถ้าเกิดว่าคุณชนะในเกมนั้นๆเนี่ย ยังไงก็ประสบความสำเร็จ
ครับผม
นะครับแต่เพียงแค่ว่าในเกมต่อๆไปคุณอาจจะต้องคิดเผื่อไว้ด้วยว่าเรื่องของการแบนเรื่องของการปล่อยตัวไปเนี่ยมันจะต้องนะครับทำให้ได้ดีเกมแรก
ครับ บุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับเลือกแบนทั้งโอเมนและฟลอเรนติโนไม่ปล่อยฟลอเรนติโนให้กับทางบาซ่าครับ
โหชัดเลยครับ ว่าจะหยิบตัวแรกที่ไม่ใช่ฟอร์เรน แต่ว่าบาซ่าเนี่ยยังมีทั้งคีร่าทั้งตัวของเพนนะ ที่ยังไม่เลือกเพนทั้งคู่ยังไม่เลือกครับ
ใช่ครับเกมที่แล้วไม่ได้มีการแบนด้วยนะเรามองว่าที่แบนอลิสครับ
แต่อลิส ตัดอลิสทิ้งครับ เอาแล้วฮะ
อาจจะเปิดด้วยริกเตอร์หรือเปล่าครับสำหรับทางบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับ
เป็นไปได้สูงครับ
นั่นแหละครับ
นี่ฮะตามคาดครับ
ก็ตัวที่ เปิดมาแล้วไปเลนไหนก็ได้แล้วแหละนะตอนนี้นะเราเห็นบางคนไม่ได้เป็นโรมมิ่งไปแล้วนะครับเลนหลักที่อย่างดัสเลเยอร์เลนเพื่อแบบเป็นตัวเคลียร์มาช่วยเติม แล้วก็เป็นเลนมังกรใหญ่ที่ถ้าเจอ carry ที่ mobility ไม่ได้สูงมากนะครับก็ เป็นการวัดเหลี่ยมวัดมุมแบบกดฝั่งตรงข้ามได้เลยเหมือนกันด้วย
โอ้โห รูปทรงเลขาคณิตแคลคูลัสใช่ว่าตรีโกณมิติมาหมด
<laughs> วัดเหลี่ยม <laughs> แม่ครับ
นะ
แข่งขันนี้เนี่ยวงกลมไปเลยค่ะคณิตด้วยนะโลกก็ไม่มีเหลี่ยม
อ๋อเหรอ โอ้ไม่น่าไปเล่นกับคนคนนี้เลยนะครับ มาดูครับตอนนี้พอเห็นว่าเป็นริกเตอร์จะเลือกเบลดัมจริงๆครับคือเบลดัมตอนนี้เนี่ย ผมมองเป็นตัวที่ว่าถ้าเกิดว่าเข้าพลาดคือจบเลย นะเพราะว่ามัน all in ทุกอย่างครับและการ
ครับ
set up คือมันชัดเจนกันไปว่าต่างคนต่างรอ คือต่างคนต่างซื้อเวลาด้วยกันแต่เพียงแค่ว่าการ set up ของเบลดัมจะต้อง set up ในจังหวะที่เพื่อนพร้อมมากกว่าเขา ถ้าเกิดว่าพร้อมอยู่ใกล้ๆกันเนี่ยโอ้โหมีสิทธิ์เสี่ยงสูงมากครับโอ้โหแล้วดู
ลุยเข้าไปโอเมก้าครับ
ลูบูโอมิกะ ชาวประมงครับก็คงไม่เข้าใจแหละ
ครับ <laughs> ต้องมาจริงใช่ไหม
ต้องมาจริง
ต้องมีท่อนสร้อยจริงๆ
นะครับ เล่นก็คือเล่นนะฮะ ภาคก็คือภาค
ครับผม
ถามลิโป้ก็คงไม่เข้าใจ โอเมก้าครับที่มาอีกครั้งหนึ่งต้องดูว่าตัวที่มาเล่นกับโอเมก้าในการเดินเกม mid lane จะสามารถ support เขาได้มากพอหรือเปล่าแต่สิ่งที่โอเมก้าน่าจะทำให้ลิกเตอร์ปวดหัวคือความต่อเนื่องของ
ครับผม
skill เพราะว่าส่วนมากลิกเตอร์เนี่ยจะเก่งกับตัวที่มัน skill แบบลุกมาหนักๆและเขาวิ่งถือดาบฝ่าไป แต่โอเมก้ามันมี CC เยอะมาก
ลัมเบอร์ครับจากทางฝั่งของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับถูกหยิบมาและเอลสูครับ โอ้
ลัมเบอร์เอลสุริกเตอร์ นี่ combo อะไรครับเนี่ยเอิร์ธสปิเตอร์ตามด้วยมาร์คออฟเดอะฮันเตอร์เลยฮะ
ลัมเบอร์เองณปัจจุบันนี้รู้สึกว่าจะเริ่มได้รับความนิยมมากขึ้นจริงๆเป็นตัวที่คือไม่ได้จ่ายสูงเป็นตัวป้องกันที่ดีมากๆนะครับแล้วก็
ครับ
CC ค่อนข้างสูงด้วยรวมถึงช่วง late game อย่างที่พูดไปว่าเดี๋ยวนี้ พอเป็นทีม เล่นธรรมดาหรือว่าจะเป็นเกมแข่งก็ตามมันจะค่อนข้างไปถึง late แบบเลเวล14-15 ปุ๊บเนี่ยลัมเบอร์เองก็จะได้เฉิดฉายช่วงนั้นเพราะว่า skill หนึ่ง Earth Shatter เนี่ยมันลด damage ฝั่งตรงข้าม ค่อนข้างที่จะเยอะมันไม่ได้ลดแค่ physical damage
ครับ
damage อาวุธทุกอย่างที่ออกมารวมถึง true damage ด้วย
อ่าฮะ
เพราะฉะนั้น damage ที่ลดลง 15% ในช่วง late game เนี่ยมันเห็นผล
อ่าฮะ
ถ้าใครคิดไม่ออกก็เหมือนกับเรามี item ชิ้นหนึ่งสมัยก่อน Astarion Buckler โล่ฟ้าๆน่ะ
อ๋อโลกฟ้าโอ้โหนานมากเลยลืมแล้วเนี่ย
ใช่ นะครับ แล้วก็เป็นทางด้านของเอลสุซึ่งเกมนี้ก็มีทั้งโนนุแล้วก็เอลต่อเล่นได้ทั้งคู่ด้วยนะครับ
ครับและดูครับเอเลนดอร์ตัวสุดท้ายครับใน phase แรกของ bazaar Gaming ที่เลือกมาเชื่อมคู่กับโอเมก้าและลิโป้ฮะ เอเลนดอร์นี่ ยังเป็นปริศนาอยู่
ใช่ครับ
ว่าจะไปเล่นหรือว่าเข้าป่า
ต้องรอดูในช่วงแบนครับถ้ามันไม่เลือกตัดแบนโจ๊กเกอร์ผมว่าโอกาสเป็นเอรันดอร์ jungle สูงมาก นะครับแล้วก็บาซ่าเองน่าจะชอบแบบนั้นมากกว่าด้วยนะครับเราเห็น carry หลายๆตัว จะเป็นทางด้านของฟ็อกเซนเป็นผู้รับหน้าที่นะครับ
โอ้แล้วมองไปถึงการแบนมาหลอกทิ้งออกไปนะฮะ
ก็สองข้าง fighter ข้างหนึ่งมีลูกลิโป้แล้วนะครับ
ครับ
ข้างหนึ่งก็ ถ้าเป็นตัว ที่จะมายืนถ้าเกมนี้เป็นเอลสูของเต๋าเต๋า ตัวที่จะปะทะกับเอลสูเองก็ไม่ได้มีเยอะนะครับ
มียอน
แต่ว่าเขามีเอรันดอร์แล้วเพราะฉะนั้น2 carry มันอาจจะ
ใช่
มันก็เล่นได้แต่ว่าอาจจะต้อง ลำดับความสำคัญเท่านิดนึงนะครับว่าใครที่ควรจะได้ฟาร์มมากกว่าหรือเป็นตัวที่เป็น key หลักจริงๆเรามักจะเห็นบาซ่าไม่ค่อยทำแบบนั้นสักเท่าไหร่แล้วในตั้งแต่ช่วงหลังๆมาเขาเล่นเป็น
ครับ
carry jungle ก็จะมักจะเล่นเป็น2 fighter ซะมากกว่านะครับ
โอ้ยเป็นลาสนะฮะ
มองมวลรวมแล้วก็หยิบ mid lane มาก่อนครับ
ก็ยังคงสไตล์เดิมนะที่จะพุ่งเข้าเพื่อที่จะเปิดเกม ในขณะที่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตเนี่ยมาแนวแบบกึ่งๆตั้งรับด้วยซ้ำ แต่ยังเหลืออีก2ตัวครับที่จะเปิดเผยแผนทั้งหมดให้รู้ฮะว่าบาซ่าจะเจอกับอะไรและยังมีตัว counter pick สุดท้ายของเขาอยู่ด้วย
ใช่ครับ สองผู้สุดท้ายของทางบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับ
ป่ายังไม่เห็น แบบชัดเจนเลยนะครับโรมิงอ่ะลัมเบอร์แน่นอนป่า mid lane
เป็นเดลเซียนของนูนุนะครับตัวเซตง่ายๆอีกหนึ่งตัวแต่ว่า
แต่ ใช่
damage ตอนนี้จะต่ำมากต้องเป็นตัวที่
นั่นดิ
jungle น่าจะเป็นตัว damage จัดๆตัวหนึ่งเลยนะครับอาจจะเป็นซิลถ้าเป็นตัวที่จับเอลันดอร์แบบเหนียวๆแน่นๆหน่อย
<laughs>
นะครับโอ้อาจจะมองเป็น้ลินดิสอย่างนั้นเลยครับ
โอ ขอยิงไกลๆห่างๆอย่างห่วงๆและให้เพื่อน set up ให้เหรอฮะ
ก็ถือว่าตอบโจทย์นะผมว่าเป็นลินดิสอีกหนึ่งตัวก็ถือว่าตอบโจทย์ทั้งในเรื่องของการทำเกมครับ late ไปก็ไม่ได้ drop ลงอะไรขนาดนั้นก็จะมีแค่จังหวะขึ้นบ้านแต่ว่าแผงหน้าแล้วตัวโซน เขามีค่อนข้างเยอะอยู่สำหรับทางฝั่งของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับ
แต่ก็ต้องระวังการแวบของเอเลนดอร์ด้วยนะครับ ที่จะโผล่มาตุกตักตุกตักตุกตักแต่จังหวะแวบเข้าไปหาลินดิสเนี่ยลินดิสก็สวนได้ด้วยเหมือนกันเพราะฉะนั้นก็วัดกันเลยฮะว่าใครแต้มบุญมากกว่านะครับ
ใช่ ครับผม
กับการฟาร์มครับของที่ออกมา
สุดท้ายครับ
ตัวสุดท้ายจะได้เห็นว่าเอเลนดอร์จะเข้าป่าหรือยืนเลน
จะมีแวบชแวบไปไหนหรือเปล่า
จะมีแบบเซอร์ไพรส์แบบเกมแรกไหม นะครับ เพราะเท่าที่เราคุยกันแล้วเนี่ยทีมที่จะเจอกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตและสามารถที่จะก้าวข้ามเขาได้คือเล่นได้เป๊ะกว่าหรือว่าแหกแหวกไปเลย
แอสตริดครับอย่างนี้แอสตริด jungle หรือเปล่าครับเพราะว่าแอสตริดเคาน์เตอร์น่าจะเป็นตัวเคาน์เตอร์ได้ดีกว่านะครับ ตอนแรกผมแอบคิดว่าเขาอาจจะเล่น ตัวอย่างถ้าเป็นตัวที่แบบปะทะเอลสูในเลนก็อาจจะเป็นเรียวมะหรือว่าเออร์รอลด้วยซ้ำไปนะครับแต่ว่าโอเคถ้าเป็นแอสตริดก็เป็นแอสตริด
ครับ
jungle แล้วก็เอรันดอร์ยืนเลนนั่นแหละนะครับ
ตัวบนสุดเนี่ยคือลิโป้ไม่ใช่วอลไฮนะฮะ
ครับผม
นะ
มาทรงเดียวกันซะด้วย
นั่นน่ะสิ และนี่เป็น patch ครับที่ยังไม่ได้อัปเดตนะครับจากเมื่อวานก่อนนะครับผมเป็น patch เก่าอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรต่างๆยังไม่ได้ปรับตามนั้นนะครับผมเหลียวม้ายังกระโดดไม่ได้2ทีนะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเข้าใจตรงนี้ไว้ด้วยครับไม่ได้แจ้งไปในเกมแรกขออภัยด้วย
ครับผม นะครับนะก็สุดท้ายหยิบมาเป็นแอสซิดซึ่งเราก็ไม่ได้เห็นบ่อยนะครับในตั้งแต่การแข่งขันเปิดมารู้สึกจะมีแค่เสถียรมั้งที่เล่นถ้าผมจำไม่ผิดนะสำหรับแอสทริดนะครับก็เป็นหนึ่งตัวที่ถามว่าดีไม่ดีแต่ว่าที่คนไม่ค่อยเล่นเพราะว่า
นะครับ
ตัวอื่นดีกว่า
แล้วก็อาทิตย์บางทีต้องอาศัย damage จากเพื่อนด้วยเพราะว่ามันไม่ได้เป็นตัวป่าที่ output damage และฆ่าฝั่งตรงข้ามได้ด้วยความรวดเร็ว
คือต้องมีของระดับหนึ่งถ้าของข่มฝั่งตรงข้ามก็น่าจะพอได้เพราะเจาะเกาะของเจ้าตัวนะครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่าแอสซิดจะมีความน่ารำคาญกับตัวลินดิสที่ไม่ได้ที่ ไม่ได้แบบมากับอลิสหรืออะไรแบบนี้เนี่ยเวลาออกจากพุ่มปุ๊บแอซิดมันมี2 skill ที่พุ่ง แล้วมันพุ่งไปถึงตัวเสมอ
พุ่งไปถึงตัวไม่ว่าครับมีพลังในการป้องกันตัวเองด้วย
ใช่นะครับ
ความจับเปียด <laughs> เจ็บปวดจับเปียดอะไรล่ะแต่ตอนนี้ครับเราไปดูกันในเกมดีกว่าว่าเกม2จะเกิดอะไรขึ้นบ้าง bazaar Gaming เจอกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับ แมตช์ true blue นะครับ Second Match นะฮะสำหรับเกมนี้มาครับซิมอีสปอร์ตที่สุดสำหรับคอเกม
กับ True Sim
แล้วก็ True Blue
ครับ <laughs> แหมได้อยู่เนี่ย
<laughs> มาดูกันครับว่า 2B ครับจะมีเพียงแค่ B เดียวที่เรียกว่าเป็น best นะ
ครับผม
หรือว่าสุดยอดนั่นเองไม่ใช่กดด่างดำเลยทั้งสิ้นนะ นั่นมันเบส เล่นเองแก้เองด้วย
กดเป็นเบสใช่งั้น โต นะครับเล่นเป็น standard นะครับในเกมนี้นะไม่ได้มีอะไรแบบโยกไปโยกมานะครับ
ตอนนี้เรา ถ้าแบบ ฮีโร่แบบไม่ได้แบบเป็นตัวใหม่ๆผมคิดว่าดูซีซั่น1อยู่นะเนี่ย ลัมเบอร์โรมิงกับโอเมก้าเนี่ย
นะ เห็นไม่บ่อย
จริงๆโอเมก้าตัวใหญ่กว่านี้เยอะมากเลยนะฮะ ถ้าเกิดว่าดูจาก โปสเตอร์ของเขา
อุ้ย
โอ้ยแต่เต่าๆครับโดนไล่มาแบบนี้อีเลสกับไอพอดโปใจมันอยากจะได้แต่ต้องอย่าลืมเขากำลังมาโอ้โห
โอ้โดนเราโดนป้อมยิงไปทิ้งด้วยครับอีเรสครับแต่ว่าแลกกับ
ดีว่า
flicker ของเต่าๆด้วยนะครับเมื่อกี้ครับ
ใช่ครับ อ้าวแล้ว first blood ไปแล้วครับดีฟ็อกเอ็นฮะโดนที่เลนกลางครับออกมาแวะเจอดักจับเฉยโอ้แล้วไปที่ blue buff ฝั่งตรงข้ามเลยครับเห็นเลยครับว่าเขายังฟาร์มไม่เสร็จ
ยอมให้ creep เข้าป้อมเลยครับซัมเมอร์ครับเพื่อที่จะมาเติมตรงกลางครับเล่นกับเพื่อนครับแล้ว ก็ได้รางวัลไปเป็น first blood ครับจังหวะเมื่อกี้
แต่การที่ creep เข้าป้อมในช่วงแรกนะครับก็ยังไม่ได้มีความเสียหายอะไรเยอะครับเพราะว่ากรอบป้อมยังเยอะอยู่
ใช่ด้วยความที่ไม่ใช่เลน carry แบบ พวกนั้นด้วยเนาะเพราะเราเห็นแบบเลน carry แบบเลนอะไรพวกนี้ก็อาจจะหนักหน่อยแต่พอเป็นลิปโป้เองก็แล้วอาจจะไม่ได้มีอะไรมากครับ
และปลดล็อกครับการดู 80,000 คนพร้อมกันขั้นแรกแล้วนะ
ครับผม
นี่ สำหรับน่าจะเป็นเอฟเฟกต์วาร์ปใช่ไหม
รู้สึกว่าบอกฟองน้ำ
บุ๋ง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  นี่ครับโอ้โหแล้วดูว่าโพสสวยด้วยนะ BBB JCB เนี่ย C44 QBQ อันนี้คือ
ก่อนตัวแรกครับ
อ่านเผื่อคนฟังอยู่เฉย
อาจจะแบบว่าทำธุระอยู่
ครับ
ทำงานอยู่ก็ฟังไปก่อนก็เราบอกโค้ดด้วย
แย่
ขึ้นนำไปก่อนครับตอนนี้สำหรับทางด้านของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับ
โอ้แล้วสะบัดเข้าไปครับซัมเมอร์สวนไปที่จอมมี่แต่ยังไม่เลเวล4นะเพราะว่าตัวเองแอบออกไปช่วยเพื่อนคิวครับก็เลยเลเวลตาม
ใช่ครับ ใช่ครับเสีย creep wave ไปเล็กน้อยนะครับสำหรับใน wave นั้นครับ
นี่ครับแต่พอเลเวล4มาเปิดมาฮันเตอร์สวยทันทีครับแต่มีการกดคองเรอร์เช่นกันครับดีฟ็อกเอ็นครับเดินถือดาบมาเลเวล5และเล็งไปที่นกแต่กลายเป็นซัมเมอร์ยังได้อยู่ครับและเข้าไปฟันอีกหนึ่งครั้งอยากจะสะบัดไดโบเหลือเกิน
เอ้ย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  อืม อาจจะโดนทะเลสวนครับ เลือกที่จะไม่ทำดีกว่าครับสำหรับ ฟอกครับ
เนี่ยมันชัดเจนเกินไปครับเพราะว่าไดโบ ulti ของแอซิดเนี่ยมันกว่าจะใช้ได้มันชาร์จ มันต้องชาร์จก่อน
ก็เคยเคลียร์กันไปก่อนครับหลังจากที่ bazaar Gaming เสีย First Blood ไปก็ ยังไม่ได้เดินเกมหนักๆใส่ครับ
โอ้เอลสุครับไม่ใช่ร่างสุดยอดด้วย ร่างสุดยอดคือร่างล่าสุด
ครับ
มาตรงนี้ครับโทนี่โดนจับครับแล้วเอสเปเตอร์ใส่ทันทีกดมาร์คออฟฟอร์สพยายามจะหนีครับแต่ว่าพยายามจะแข็งนี่ฮะเป็นนูนูฮะ
ไปเลยครับ แช่โดนนะ
ไม่ใช่มาร์คออฟฟอร์สที่เขาเป็นของตัวเองครับเป็นของฝั่งตรงข้ามที่เขาแช่ไว้
เนี่ยเป็นไดมอนด์ดัสนะครับ skill แช่แข็งของทางนูนูครับถือว่าเปิดตัวได้ดีกว่าในเกมที่แล้วครับสำหรับทางบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับเกมนี้
ครับ
ดูจะคุมสถานการณ์ได้ง่ายกว่าครับ
พิทาโชเรสตาเลียน เลสครับตามมายิงครับ ทีมอย่างบาซ่าครับก็เป็นทีมที่ไว้วางใจอะไรไม่ได้นะ ถ้ามีจังหวะก็อย่างที่เห็นครับ ขอแบบทีเดียวที่สำคัญครับ
ใช่ครับ
ยิงเข้าไปครับ
พยายามจะซุ่มกดดันครับสำหรับทางฝั่งของเต่าครับ ถือว่ากดดันอีเรสได้ดีอยู่ครับในเกมนี้
ต้องทำใจครับเอรันดอร์ ถ้าเขายิงแม่นจริงนี่ บาดเจ็บหนักทุกตัวครับเอลสุ
ครับผม
แต่เงินนำไปไกลจริงครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ด
ใช่ครับ 1,000 กว่านะครับแล้วก็กลายเป็นเกมที่ค่อนข้างเงียบของทางดีฟ็อกเซนครับที่ต้องฟาร์มรอไปก่อนครับแต่ว่าต้องเสีย object อย่างพวกมังกรไปครับแรกๆกันนะ ถ้าดีฟ็อกเซนยังจะฟาร์มอยู่แบบนี้ครับ
คือขอเข้าแบบทีเดียวและถึง first one เลยฮะโอ้และใช้เอสปิเตอร์ไปแล้วครับอินสตันดิว
ไม่โดนใครครับแต่ถ้า tower ด้านล่างครับไปอย่างง่ายได้ครับ โอเมก้าก็ทำอะไรไม่ได้มากนะครับ
แต่ตอนนี้นี่สิ่งที่เป็นปัญหาอีกตำแหน่งหนึ่งคืออาจจะเป็น mid lane ครับเพราะลาสเนี่ยเจอกับตัวเตลเซียนมันจะต้องเสีย1 skill ในการถอดเกราะก่อน
ครับผม
เพราะฉะนั้นจะไป เรียกว่ายิงฟรีอีสปอร์ตใส่เตลเซียนไม่ได้ครับเห็นตำแหน่งเตลเซียนนี่คือเขายืนเป็นแท้งเลยนะ
มีความมั่นใจเลยครับเอาแล้วเจอครับ
จ้าเอ๋เดินมาเจอโทนี่เออร์สปิเตอร์ขวางที่ฟ็อกเอ็นเลยฮะ โอ้โหและขวางไว้นี่เสียเวลาครับ ในการเดินอ้อมมากฮะ
จ่าย2เอาตีครับ
อ้าวครับแต่ไอ้ป๊อปโปลากไอ้เรียกว่าเต๋าเต๋าเข้ามาครับ
เอาโดนผลักครับ
โอ้
อุ้ยดีนะ
เกือบไปแล้วครับใช้ดิสเกตฟิกเกอร์หนีมาทั้งหมดเลยฮะ
ยังไม่ได้ครับ เอาตัวรอดออกไปก่อนครับสำหรับทางเต๋าเต๋าครับ อัสวันมาฟาร์มที่เลนบนครับ
เมื่อกี้เรียกว่าตกกระจายกันยกขโยงเลยครับเพราะว่าอิสนดิวเพิ่งใช้เอิร์ธสปิเตอร์ไปด้วย
ยัง
ยืนแก้แบบดื้อๆเลยนะ
ใช่ฮะ
จอมมี่
เงินยังตามอยู่ค่อนข้างพอสมควรครับสำหรับทางบาซ่า ตรงนี้ ทำอะไรไม่ได้มากครับ US เองของไหนต้องรอ มีของมากกว่านี้ครับ กดดันด้านบนหลังจากที่เห็นเต่าๆเดินผ่านครับสำหรับตัวไอบอสโปร
แต่ดูแบบคล้ายๆกันนะสำหรับสองทีมคือมีตำแหน่งในการทำ damage ครับ2ตำแหน่งครับป่ากับตัวของ carry
ครับ
นะแต่เพียงแค่ว่าระยะครับของฝั่งบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตจะดูดีกว่าฮะเพราะเป็นตัวยิงไกลทั้งคู่ แน่ๆมีวับเข้าไปครับ เรียก skill นะครับของอิสราเอลมาได้ครับดิฟเอ็น
โดนไล่เลยครับอีเรส
firstone ครับโดนอีเลสยิงและม็อบใส่ครับและผลักออกจากพุ่มครับพยายามจะยิงแต่กด
เอาม็อบ
Mark of Frost แต่ตัวอิสราเอลกำลังจะเข้าไปครับแต่ firstone เปลี่ยนเป้าหมายไปที่โทนี่ครับแต่ดูเหมือนจะยิงไม่เข้าครับและฟอสมาจังหวะนี้ครับโอ้โหยิงอย่างแม่นครับเต๋าเต๋าส่องมานานแล้ว
โอ้ โอ้โห
ส่องจนป้อมตัวเองจะแตกแล้ว แต่ได้ตัวครับของโทนี่มาแบบนี้การป้อมด้านบนบาซ่าอาจจะทำได้ยากลำบากมากขึ้นครับไอปอสโปเลือดเหลือน้อยต้องพยายามหลบนะครับหลาย skill เหลือเกินที่กำลังจะถาโถมเข้ามา
ฟอกมา
ดีฟ็อกเอ็นครับมาจากป่าของตัวเองครับและใช้ skill ครับเกี่ยวไปถึงตัวเต๋าเต๋าครับแต่เล็งไปที่อิสราเอลแทนครับโอ้ค่อนข้างแรงครับและต่อครับเจอเอสปิเตอร์ขวางครับมี
แทง ต่อด้วย
snipe ยิงมาหนึ่งทีโอ้โหเกาะเด้งเกาะขึ้นเกาะลง
โอ้โห ยังไม่ได้ครับแต่ว่าป้อมด้านบนเนี่ยจะต้องมากันก่อนครับสำหรับทางบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับ คลีฝั่งตรงข้ามกำลังจะมาครับนูนูเอง ต้องเอาติเคลียร์หรือเปล่าครับนั่นเลยฮะ
นี่ครับจะ ulti เคลียร์ครับและโดนงัดกลับมายิงป้อมไว้ก่อนครับนูนูตัวแข็งไว้
นะครับ ต้องใช้บริษัทเคลียร์เลยครับแต่ว่าสุดท้ายยังเสีย tower อยู่ดีนะเพราะว่าไอ้วับโบยังไม่ได้ warp กลับบ้านนะครับ
เลสครับหนึ่งความหวังของทีม bazaar gaming ฮะต้องยิงให้หนักครับเมื่อกี้ เลือกที่จะสวนได้ดีแล้วแต่ว่าเรื่องของการเงินมันต่างกันเยอะฮะ
ต้องรอของอีกสักหนึ่งชิ้นเลยครับ สำหรับทางฝั่งของอีเรสครับ
firstone ฟาร์มไป 6,000 แล้วนะครับ มังกรครับ ถูกเก็บครับ
3 ตัวได้หมดเลยนะสำหรับ
หมด ใช่ครับหมดทุกตัว
บุรีรัมย์นะครับ แต่ก็นั่นแหละครับยังไงอยากได้จุดยุทธศาสตร์อย่างป้อมกลางตรงนี้ก่อนครับสำหรับทางบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับ
และตัวเคลียร์ creep ของบาซ่านี่ก็ต้องเอาตัวเข้ามาแลกฮะ
แต่ละโปรนี่เจ็บมากครับอยากจะเคลียร์แต่ละที
ต้องแบบคิดดีๆก่อนจะเข้าไป
ของเริ่มมานะครับเปิดไปที่ดัสเลเยอร์ครับสำหรับทางบุรีรัมย์ยูไนเต็ด
เอาละอีเลสครับเขาดูเหมือนว่าอยากจะทำอะไรสักอย่างฮึบครับ
ไม่น่าได้นะผมว่า ดูแล้วเข้าไปนี่จะไม่ได้ออกด้วยนะ
<laughs> รออยู่แล้วครับและปูพรมขึ้นมาด้านบนครับสไนป์ส่องไว้ฮะ แต่ยังไม่ได้ยิงครับ ทำตัวเป็นมันเหลงครับ
โอ้จอมมี่
จอมมี่เนียนแล้วครับหลังจากที่ด้านบนครับ
น่าจะแรกนะครับ
บุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับพยายามจะ all in ทั้งหมด เฮ้ยแล้วเขายังไม่ได้กลับครับจอมมี่ยังดันเนียนอยู่
โอ้โห เกมนี้นี่ ไม่ยอมเสียพื้นที่กันจริงๆนะสำหรับ bazaar gaming โดยเฉพาะตรงกลางครับคือแรกคือได้ค่าเยอะกว่าจริงบุรีรัมย์นะครับได้มังกรเยอะกว่าจริงแต่ว่า ดูแล้วบาซ่าเองก็ ยังตั้งสติแล้วก็จังหวะแรกก็แลกได้ดีครับเพราะว่า ป้อมทั้งสองข้างเองก็เสียไปแทบจะเป็นเวลาแบบใกล้ๆกันเลยครับ
แล้วดู firstone นี่เวลตันไปแล้วนะครับ ฟาร์มจนเวลตันนะฮะ
ใช่ครับ
ฟาร์มเผื่อเกมหน้า
เดนเวสเตอร์ครับถูกปล่อยไปที่เลนล่างครับ ใน ครีเป็นตัวใหญ่ขึ้นด้วยครับ แล้วมาตรงกลางเพื่อที่จะ หวังว่าจะเก็บ tower เลยครับ
โอ้โหนี่คือแบบนูนูนี่คือแช่รอคนจะมาเคลียร์รถเลยนะ
ใช่ครับ
โอ้โหถ้าใครพลาดครับทาเลอร์ทาร่าไปตรงนั้นนี่บาดเจ็บหนักแน่นอนครับโทนี่โดนยิงไล่มาครับจังหวะนี้เอิร์ธวิเตอร์ขวางไว้ครับอินสลิดิวโทนี่ยังโดนหนักอยู่ครับและโดน firstone ครับยิงจนตายฮะโอ้นี่คือสิ่งที่น่ากลัวครับหลังจากที่
โดนไข
late game ครับโทนี่ไม่อยู่แล้วครับเมื่อกี้ ulti ก็ไม่ได้ใช้ด้วยครับ
ใช่ครับ
ป้อมกลางกันไม่ได้ครับระเบิดอย่างรวดเร็วครับตอนนี้ฝั่งบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตครับถาโถมเข้ามาต่อ
โอ้เหมือนใช้ skill ไปก่อนนั้นด้วยครับทำให้ไม่มี skill วิ่งหนีออกไป sprint เองก็ยัง cooldown อยู่ด้วยครับสำหรับทางฝั่งของโทนี่ฮะ โดนเก็บไปครับ
เกมนี้นี่ ตึงมากครับ bazaar gaming
เงินนำ 4,000 ก็จริงนะแต่ว่า ยังไม่แน่เหมือนกันครับ
และตัวเคคีปของบาซ่าก็ไม่ได้ดูดีด้วยนะฮะจากระยะไกลครับเป็นตัวตีใกล้เกือบทั้งหมดเลยครับ
ใช่ครับ ต้องหลบกระสุนแล้วก็แบบมาช่วยกันแบ่งรับแบ่งสู้ครับเนี่ย
นี่ฮะดูครับดีฟ็อกเอ็นครับต้องดิฟหลบครับทั้งตัวของครับเตียวเซียนครับและ skill จากด้านหลังสองทางและด้านขวาครับตอนนี้นี่โดนเดรกมอนสเตอร์ครับถุยหนักๆนะฮะ
เหลาไปเรื่อยฮะ
โอ้และใครจะออกไปกันครับตอนนี้เอาครับออกมากันได้ก็จริงครับแต่ก็ต้องครับอยู่ในความไม่ประมาทไม่งั้นชะตาจะขาดครับจากสัตว์ประหลาดที่เข้ามา
ดีฟ
และขวาครับเข้ามาแบบนี้ครับเล็งไปที่สลิดิวใครก็ได้ตอนนี้ขอสัมผัสหน่อยเอิร์ธปีเตอร์มาพยายามจะขวางไว้แต่โทนี่ครับเดินไปเจอ
็อกเข้าแล้วครับ
firstone ครับต้องรีบหนีครับไม่งั้นจะโดนยิงเหมือนที่เลนกลาง
ดูตำแหน่งดีฟ็อกครับ ยังแอบอยู่ครับ เผื่อว่าเขาอยากจะบุกต่อนะบุรีรัมย์แต่บุรีรัมย์เลือกที่จะ ตัดสินใจถอยกลับไปครับหลังจากที่เลือกของอิสราเอลไม่พร้อมครับ
และ Dark Slayer กำลังจะเกิดต่อด้วย
ใช่ครับมา set up กันที่ object กันมากกว่ากันทั้งสองทีมฮะ โอ้เสียไปเยอะกว่าก็จริงนะสำหรับบาซ่านะครับแต่ว่า ก็สร้างความอึดอัดให้กับทางบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอยู่เหมือนกันครับส่วนบุรีรัมย์ตอนนี้รถวันของครบแล้วด้วยครับ
คือขอแบบจังหวะเดียวเลยถ้าเกิดว่ากระโดดเข้าไปถึง firstone ได้ ก็มี หนาวหนาวร้อนๆบ้างเลยครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ด
ดูครับอยู่กัน คนละมุมสองมุมครับเช็คก่อนครับจอมมี่
ยิงไม่เข้าแล้วโอ้แต่นี่ยิงเจ็บครับ
ยิงเข้าครับ
ยิงทีมีสะดุ้งครับ ตอนแรกผมคิดว่าผมอึด
เป็นพื้นที่ของทางบุรีรัมย์ครับโซนกันอยู่บริเวณ หน้า Dark Slayer ครับ เราเปิดนะครับ เปิดนะครับ
เปิดแล้วมาแบบนี
น่าจะต้องปล่อย้หรือเปล่าครับบาซ่า
อ้าวไม่ปล่อยครับบาซ่าครับโทนี่พุ่งเข้าใส่ทันทีดีฟ็อกเอ็นครับออมหลังมาแล้วครับหา
ไม่ปล่อยครับ
firstone ครับพยายามจะเข้าถึงให้ได้แต่ว่าตัวเองครับไป สแลบฮะโอ้และโดนครับอยู่กลางวงครับกดมาร์คออฟฟอสพยายามจะหนีครับดีฟ็อกเอ็นแต่ firstone ครับยังคงฟรีอยู่ครับและเหลือตัวที่เยอะกว่าครับตัวบุรีรัมย์ยูไนเต็ดยิงใส่โทนี่แล้วครับ firstone ครับตอนนี้ด้านหลังครับอีเลสก็โดนเก็บไปอีกหนึ่งตัวและกลายเป็นว่าหมดทีมครับมีเพียงแค่ดีฟ็อกเอ็นที่รอดเท่านั้นครับ
อ้าว
bazaar gaming บุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตครับแม้ว่าไม่ได้ Dark Slayer แต่ว่าสิ่งที่ต้องการอยู่ด้านหน้านะ
โอ้คือจังหวะ ตอนแรกไถมาจากม็อบของ อีเรสแล้วก็ไอวอตโปรอันติเนี่ยถือว่ามันดูจะทำได้ดีแล้วนะครับแต่ว่าการเงินที่ตามกันด้วยครับทำให้ดูจะไม่ได้รุนแรงขนาดดีฟ็อกเซนครับ
และดูดีฟ็อกเอ็นครับเข้าไปอยู่กลางวงครับและไม่มีทางเลือกครับต้องไป all in ฮะและโดนจบเกมแน่ๆไม่มีใครกันแล้วครับจอมมี่เกิดขึ้นมา2วินาทีก็คงจะไม่ทันครับจังหวะนี้ตีเสมอมา 1-1 ครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตมี4เกมในคู่แรกของวันนี้ฮะ
โอ้โห เอาเลยครับเอาคืนมาได้เหมือนกันครับสำหรับทางบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับโดยเฉพาะ fight สุดท้ายเนี่ยคือบาซ่าเหมือนจะทำได้ดีแล้วแต่ว่าเรื่องของพลังการเงินด้วยนะครับแล้วก็ damage ที่ออกมา ดูจะ ไม่เพียงพอถ้าเทียบกับทางฝั่งของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดแล้วนะครับจอสุดท้ายเมื่อกี้เห็นอีเรสรอดตายไปก่อนด้วยแต่ว่า Dark Slayer ไม่เป็นใจฮะ
<laughs> อีกแล้วเหรอ
เคาะตายครับ นะก็เลยทำให้เสียหายหนักไม่งั้นอาจจะมีจังหวะ fight กันอีกทีหนึ่งหน้าบ้านก็ได้นะสุดท้ายแล้วก็เป็นทางฝั่งบุรีรัมย์ที่เกมนี้ มีความผิดพลาดน้อยกว่ามากจริงๆนะครับแล้วก็เล่นแบบใจเย็นเนี่ยค่อยๆคุม
ใช่
object ไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนเรียกว่าสามารถกำชัยชนะเอาไว้ได้ตรงนี้นั่นเองนะครับ
นั่นแหละครับก็ต้องดูครับว่าเกมที่เหลือฮะที่จะต้องมานั่งลุ้นกันเนี่ยต่างคนต่างเอาจริงอ่ะเหมือนแบบพยายามจะ save ตัวนะ
อืม
ที่จะต้องเลือกไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตำแหน่ง roaming mid lane รวมถึง carry ป่า
อืม
นะครับแต่ว่ามีตำแหน่งหนึ่งที่พยายามจะ all in ถ้าเกิดว่าใคร all in และดูดีกว่านะครับนั่นคือ Dark Slayer
ครับ
มักจะทำให้เกมได้เปรียบเสมอต้นเสมอปลายฮะ
อืม นะ
และเป็นซัมเมอร์นะครับที่หยิบริกเตอร์มาเจอกับจอมมี่ที่เป็นลิปโป้ครับ แต่ดูแบบบาซ่าก็เล่นยากจริงกับ line up ที่เลือกมาครับเพราะว่าเป็นตัวตีใกล้เกือบหมดเลยและนูนูที่หยิบมาเป็นเตียวเซียนครับแช่แข็งรอไม่มีใครกล้าเข้า
อืม อ่า นะเกมนี้ครับเป็น MVP ครับซัมเมอร์ครับ
ครับ
Dark Slayer lane อย่างทางฝั่งของริกเตอร์ก็มีจังหวะตั้งแต่ first blood ที่ยอมทิ้งเลนมาแต่ว่ามาทำเกมให้มันเล่นง่ายทุกเลนไปก่อนนะครับแล้วก็จังหวะที่งัดสวยๆเราได้เห็นจากริกเตอร์ของซัมเมอร์เยอะมากนะครับแน่นอนว่าการยืนอยู่ถูกที่ถูกเวลาแล้วก็การอ่าน map ไว้ก่อนเนี่ยทำให้ จังหวะการเล่นในเกมนี้เนี่ย ริกเตอร์ทำได้ค่อนข้างยอดเยี่ยมมากครับ
ใช่ครับลิกเตอร์แบบเหมือนเป็นตัวมึนน่ะ
อืม
กดท่า2แล้ววิ่งเข้าหาฝั่งตรงข้ามโดยที่ไม่บาดเจ็บ
ครับ
ก็ได้เปรียบแล้วในช่วง late game
ครับผม
นะครับในช่วง late game ตอนที่แบบวิ่งเข้าใส่กันน่ะถ้าเกิดว่าใครบาดเจ็บก่อนเนี่ยจะเสียเปรียบทันที
อ่า
นะครับแต่ลิกเตอร์มันไม่ใช่ตัวแบบนั้นนะฮะ
อืม
ก็เลยทำให้นะบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตมีตัวเปิดที่ค่อนข้างดีกว่าถ้าเทียบกับลิปโป้ที่แบบว่าบาดเจ็บก็จริงแต่มี
ครับ
Conqueror ใช่ไหม
อ่า
แต่มันก็ต้องโดน
ใช่
มันก็ต้องเสียเลือดนะครับ
ครับผม
แต่สุดท้ายแล้วนะครับเราไปชมไฮไลท์กันก่อนและเดี๋ยวกลับมาชมที่3กันต่อสำหรับคู่มันๆแบบนี้ฮะ